สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็เรามาถึงแล้วนะครับ ถึงที่ไหนเอ่ยนะครับ ปันปันปันนะครับ นี่นะฮะ พี่ต่อนี่ที่ไหน
อะไรนะ เขาเรียกว่าแก่งอะไร
แก่งอะไร
แก่งอะไร ตูมตาม
แก่งอะไร ฮะ
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้เหรอ
ตั้งชื่อให้เลย
ไม่มีเหรอ ไม่รู้ชื่อเหรอก็มากันสี่คนนะฮะ
นี่
เราก็จะไปข้างนู้นก่อนนะฮะ เราก็พา FC ไปด้านล่างเนาะ แต่ที่นี่แสดงว่าคนไม่ค่อยเข้ามานะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ น้ำต้นน้ำก็จะมาจากนี่นะ FC ร่มเย็น นี่นะฮะ FC ต้นน้ำก็จะมาทางนี้นั่งแก่งเนาะ แต่ผมข้ามไปไม่ได้เนาะ เดี๋ยว ลึกอยู่นะ ไปได้ไหมเนี่ย ชึบ โอเค เปียกละรองเท้าผม นี่ก็ต้นน้ำเนาะ นะครับ ต้นน้ำก็มาจากนี่นะฮะ FC ก็ค่อยๆไหลลงไปนะครับ แต่ไม่รู้แก่งอะไรเนาะ ก็นี่นะครับ ไหลลงไปนู่นนะครับ เรื่อยๆ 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 นะฮะ เย็นดี อากาศร่มเย็นดีเนาะ อันนี้ก็เป็นร่มรื่นดีนะครับ มีสายน้ำมีอะไร จะข้ามไปเหมือนเดิมนะครับ ได้ละ นี่นะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ นะครับ สามารถลงเล่นได้นะฮะ อะไร เย็นไหม เย็นดี
ลองดูไหมว่ามันลึกไหม
ฮะ
ลองไปดูไหมว่าลึกขนาดไหนตรงนี้
ลงเลยตุ่มตาม
ลิบหัว
ฮะ
ลิบหัว
ลิบหัวเลยเหรอ
แม่น อย่าลงไปเชียวนะ
นี่นะครับ
นะครับ ตอนแรกผมจะลงไปเล่นๆนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับตรงนี้นะฮะ ลิบหัวครับทุกคน
ตรงนี้นะลิบหัว
ลึกมาก
อืม
ไม่เชื่อลองเอาไม้มา ลองเอาไม้มาดู
มาค้ำ
เดี๋ยวจะเอาไม้มาให้เบิ่ง
จริงเหรอ ตรงนี้ลิบหัวจริงๆนะตุมตามบอกว่าลิบหัวนะฮะ เอาไม้พิสูจน์นะฮะ ลิบหัวจริงไหมนะฮะตุมตามจะเอาไม้มา ก็จะไหลลงไปลุ้นนะฮะ
พี่แม่งทุกคนลองดู พิสูจน์ดู
อ๋อตุมตามลงไปพิสูจน์
พิสูจน์อะไรตรงนี้มันเป็นปากถ้ำ เนาะตรงนี้นี่
ใครเขาบอก
มันลึกมากเลยนะ
ไหนลอง
ตรงนี้ปากถ้ำเหรอ
วัดดูดิ
อืม
ลองไม้แย่ๆดูดิ
อืม
นี่ตรงนี้นี่
อืม อืม โอ้ยระวัง
น้ำมันไหลแรง
อืม โหลึกอยู่นะ
ท่วมเลยใช่ไหม
โอ้ลิฟต์หมดแล้ว
อืม อืมโอ้ลึกอยู่
ลิฟต์หัว
ประมาณนี้ ลิบหัว
ลิฟต์หัวผมอ่ะยังไม่สุดนะ
อ๋อ เอา
น้ำมันไหลชื่ออะไรเนี่ย
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเราตกลงไปนี่
ว้า ฮะ
โอ้
เรามีโอกาสจมน้ำเสียชีวิตได้เลยนะเนี่ย
มันตกลงไปก็จะน้ำไหลพัดไปอย่างนู้นไง
แมนผมหาไม่ได้แมน
ฮะ
ดูขนาดไม้ยาวๆครับ
ลิบหัวเลย
ลิฟต์หัวอย่าตกไปเด้อค่อยเคยตกไปข้างนึงแล้ว
อันตราย เราไปด้านดูด้านโน้นนะ FC ปากถ้ำนะตรงนี้นะครับ
มันเป็นปากถ้ำตรงนี้นะ
ปากถ้ำ พิสูจน์แล้วนะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
จะไหลลงมา ไป สวยงาม What? ว้าว น้ำตกเนาะ ต้นอะไรเนี่ย พาลงไปใกล้ๆ เหมือนถ้ำเลยนะ FC เหมือนถ้ำไหม ข้างในอะ เหมือนถ้ำไหม เหมือนถ้ำไหมน่ะ
เขาบอกว่ามันมีสมบัติ
ไม่รู้อะ ที่นี่
ลองเข้าไปดูไหม
ไม่เข้าไปอะ อันตราย เพลินดีเนาะ
ผมจะให้พาทุกคนไปดูนะฮะ
ยื่นกล้องเข้าไปเลยเหรอ
ฮะ
ยื่นกล้องเข้าไปดูเลยเหรอ
ใช่
ดูสิครับ ตูมตามเข้าไปแล้ว
อะไรไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน
ตามว่าตะปู เปล่านะ ยอด มวลน้ำ ก็จะไหลลงไป ต้นโพธิ์ ต้นอะไร ต้นไทร